ตกต่ำจะต้องขายข้าวแกงหาเงินไปจ้างทนายเหรอ
ก็ไม่เพราะเพื่อนเร็วๆแบบเธอหรอกบิ๊กฉันถึงได้เป็นแบบนี้
ระวังเถอะ เวรกรรมมันจะตามทันแก
โหออมเวรกรรมมันตามทันฉันอีกแล้วอ่ะออเดอร์เพียบเลย เวรกรรมแบบเนี้ยฉันชอบว่ะ โอ้โห ว่าไง แม่ค้าสุดสวย
บิ๊กอย่าให้มันเกินไปนะคนอย่างนายระวังจะไม่มีที่ยืน
โอ้โหเรื่องนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> ตกต่ำจะต้องขายข้าวแกงหาเงินไปจ้างทนายเหรอ
ก็ไม่เพราะเพื่อนเร็วๆแบบเธอหรอกบิ๊กฉันถึงได้เป็นแบบนี้
ขอบคุณนะเฟิร์นเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรา เราจะไม่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้เด็ดขาด
เราเป็นเพื่อนกันเพื่อนเดือดร้อนก็ต้องช่วยสิ
เออเฟิร์นส่วนเงินก้อนที่แล้วที่เรายืมไป เดี๋ยวเราจะเอามาคืนพร้อมกับเงินก้อนนี้เลยนะ
อืมได้สิ ระวังเถอะเวรกรรมมันจะตามเธอทันบิ๊ก
มันตามฉันทันแล้วแหละ เพราะบริษัทฉันเจริญรุ่งเรืองแต่เธอ รุ่งริ่ง
เฟิร์น ทำไมอ่ะ เดือดร้อนขนาดนี้แล้วทำไมเธอไม่บอกฉัน
ออม
ฉันนี่แย่จริงๆเลย มัวแต่ยุ่งกับงาน เพื่อนเดือดร้อนขนาดนี้ยังไม่รู้อีก แล้วเรื่องคดีบิ๊กล่ะ ไปถึงไหนแล้ว
ไม่ถึงไหน คงไม่ได้เงินคืนแล้วแหละออม
เรื่องนั้นค่อยว่ากัน เดี๋ยวฉันจัดการให้ ในนี้มีตังค์อยู่400,000เธอเอาไปใช้หนี้เขาก่อน ถ้าเหลือก็เอาไปต่อยอดลงทุนนะ
ขอบใจนะออม
ไม่เป็นไร มิตรภาพของคำว่าเพื่อนอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินหรอก มันขึ้นอยู่กับจิตใจ
เฮ้ยออม อะไรกันเนี่ย แทนที่แกจะอยู่ข้างฉัน กลับไปช่วยแม่ค้าขายข้าวแกง
บิ๊ก ยังไงเราก็เพื่อนกันนะเว้ย
ออม ฐานะแกกับฉันมันเท่าเทียมกัน ฉันถึงรับแกเป็นเพื่อนนะแต่ยายเฟิร์นมันกระจอกขนาดนั้นน่ะฉันไม่รับมันเป็นเพื่อนหรอก
ขออนุญาตค่ะ
บิ๊ก ระวังเถอะ เวรกรรมมันจะตามทัน